ธรรมะคืออะไร เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย และบางคนอาจค้นหาคำตอบนี้มาตลอดทั้งชีวิต บางคนเข้าใจว่า ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า บางคนคิดว่าเป็นเรื่องของการนั่งสมาธิ สวดมนต์ บางคนมองว่าเป็นเรื่องไกลตัว เอาไว้ฟังยามแก่ชรา แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด อยู่ในลมหายใจ อยู่ในทุกการกระทำ อยู่ในทุกความคิดของเรา
คืนนี้เรามาค่อยๆฟังกัน อย่างช้าๆ ให้หัวใจได้ผ่อนคลาย และเปิดรับความจริงของชีวิต เพื่อให้เรามีใจที่สงบ และพร้อมพักผ่อนอย่างมีความสุข
ธรรมะคือความจริงของธรรมชาติ เป็นกฎเกณฑ์ที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็เป็นเช่นนั้นเสมอ ธรรมะคือคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนที่เป็นเครื่องมือให้เราพ้นทุกข์ ไม่ว่าจะผ่านมากี่พันปี ธรรมะก็ไม่เคยล้าสมัย เพราะความจริงไม่เคยเก่า ไม่เคยใหม่ แต่คงอยู่เช่นเดิมตลอดไป ธรรมะคือความดีงาม คือความเมตตา กรุณา ความซื่อสัตย์ อดทน และเสียสละ เมื่อเรามีธรรมะในใจ เราจะไม่คิดร้ายต่อผู้อื่น และจะไม่ทำร้ายตนเองด้วยความประมาท ธรรมะเป็นแสงไฟในความมืด เมื่อเราเดินทางในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาและความทุกข์ แม้แสงนั้นจะเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอให้เราก้าวต่อไปได้อย่างปลอดภัย ประโยชน์ของธรรมะมีมากมาย ทำให้เราเข้าใจชีวิต เห็นความจริงตามที่มันเป็น ลดความทุกข์ เพราะสอนให้เราปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เป็นเกราะคุ้มกันใจในวันที่โลกโหดร้าย สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพราะสอนให้เรามีเมตตาและให้อภัย ทำให้ชีวิตมีคุณค่า เพราะเราอยู่ด้วยสติและปัญญา ชีวิตก็เหมือนเรือในทะเลกว้าง คลื่นลมแห่งปัญหาพัดเข้ามาไม่หยุด ถ้าไม่มีธรรมะเป็นหางเสือ เรือของเราก็อาจลอยไปอย่างไร้ทิศทาง ธรรมะคือเข็มทิศที่ชี้ให้เราไปในทางที่ถูกต้อง แม้จะมีคลื่นลูกใหญ่พัดผ่าน เราก็ไม่หลงไม่หวั่นไหว เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งเพียงแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อเรามีธรรมะเป็นเพื่อนร่วมทาง เราจะมีสติ มีความเมตตา และมีปัญญา ทำให้ชีวิตมั่นคง ทั้งในวันที่สุข และในวันที่ทุกข์
ใจของเราก็เหมือนกระจกใส แต่เมื่ออยู่ท่ามกลางฝุ่นควันของความโกรธ ความโลภ ความหลง กระจกนั้นก็มัวลง มองเห็นได้ไม่ชัดเจน ธรรมะคือการเช็ดกระจกใจ ทำให้เรามองโลกและมองตนเองได้ชัดขึ้น การขัดเกลาจิตใจด้วยธรรมะคือ รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ไม่ปล่อยให้ความอยากทำให้เราหลงทาง อยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ ใจของเราก็เหมือนกระจกใส แต่เมื่ออยู่ท่ามกลางฝุ่นควันของความโกรธ ความโลภ ความหลง กระจกนั้นก็มัวลง มองเห็นได้ไม่ชัดเจน ธรรมะคือการเช็ดกระจกใจ ทำให้เรามองโลกและมองตนเองได้ชัดขึ้น การขัดเกลาจิตใจด้วยธรรมะคือ รู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ไม่ปล่อยให้ความอยากทำให้เราหลงทาง อยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ
พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อานนท์ ธรรมวินัยใด อันเราแสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่เธอทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย โดยการล่วงไปแห่งเรา ก่อนที่เราจะจบการสนทนาในวันนี้ อยากชวนคุณลองทบทวนด้วยตัวเองว่า ธรรมะสำหรับคุณคืออะไร อาจเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิต อาจเป็นความดีงามที่เรายึดไว้ในใจ หรืออาจเป็นแค่การมีสติในทุกลมหายใจเข้าออก คุณมีคำตอบในใจแล้วหรือยัง ลองแบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ในช่องคอมเมนต์ เพราะบางทีมุมมองของคุณอาจช่วยให้ใครอีกหลายคนเข้าใจธรรมะได้ลึกซึ้งขึ้น
ขอบคุณที่อยู่ร่วมฟังธรรมด้วยกันจนจบนะครับ หากธรรมะในคลิปนี้ช่วยให้ใจคุณสงบ เบาลง หรือเข้าใจอะไรบางอย่างในชีวิตได้มากขึ้น ขอเชิญกดติดตามช่องลมหายใจแห่งธรรม เพื่อรับฟังเสียงแห่งความสงบในทุกๆวันของชีวิต เพราะทุกลมหายใจคือธรรมะ และทุกธรรมะคือหนทางกลับมาหาตัวเอง ขอความสงบแห่งธรรมจงมีแด่หัวใจของคุณ สาธุ อนุโมทามิ